ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสโหนหมู่ที่ สิบเอ็ด นะคะตำบลสายอนะคะอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีด้านหน้านะคะ ติดกับถนนคอนกรีตสองช่องจราจรนะคะ มีด้านหน้ากว้าง ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสโหนหมู่ที่ สิบเอ็ด นะคะตำบลสายอนะคะอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีด้านหน้านะคะ ติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ที่เป็นสองช่องจราจรนะคะมีด้านหน้าที่กว้างติดกับถนนเนี่ยนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ และมีความลึกความยาวนะคะ จากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ มีโฉนดสองใบเป็นพื้นที่ติดต่อกันแปลงละ แปด ไร่นะคะ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ สิบหก ไร่ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ ไร่ละ หนึ่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ หรือจะมาขุดลอกเป็นโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสมได้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นที่ไร่นะคะ ก็ได้เก็บเกี่ยวพืชผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็มีดินดีมากๆค่ะ ไฟฟ้าประปานะคะ ปัจจุบันนี้ยังไม่ถึงนะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนวัดและโรงเรียนก็ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ เส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสายออมา ประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอ โนนไทย สถานที่สำคัญสำคัญของตัวอำเภอโนนไทย อย่างเช่น โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ตลาดสด ประมาณนี้ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ มีเส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆค่ะ ติดกับถนนคอนกรีต สอง ช่องจราจรนะคะ เชื่อมมาจากถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า ห่างจากแปลงที่ดินมาก็ประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่ เหมาะสำหรับที่จะมา ซื้อเพื่อจัดล็อกแบ่งขายได้เลยนะคะ แปลงนี้มีด้านหน้าติดกับถนน กว้างถึง ห้าสิบ เมตร และมีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรเลยนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีโฉนดคุดแดง สอง ใบ เนื้อที่ติดต่อกันนะคะ แปลงละ แปด ไร่นะคะ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ สิบหก ไร่ เจ้าของนะคะ เสนอขายในราคายกแปลงนะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ รวมๆแล้วนะคะ แปลงนี้ก็อยู่ที่ราคา สองล้านแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ปักหมุดเข้ามาดูแปลงที่ดินของเราได้ ตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ ไลน์ แอด พี เอ เค เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องเกดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ